อยากจะแนะนำจระเข้สายพันธุ์แม่น้ำไนล์ค่ะพี่ๆค่ะเพราะถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีราคาแพงเป็นอันดับ2ของโลกนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีความสวยโดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถ้าเกิดว่าซื้อจระเข้จากน้องเอ๋ไปแล้วหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไทยสยามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคแมนหรือว่า alligator และน้องเอ๋ก็อยากจะแนะนำแม่น้ำไนล์ให้พี่ๆได้รู้จัก รู้ไหมคะว่าแม่น้ำไนล์ในบ้านเราเนี่ยขายกันใบหนึ่ง 40,000-50,000 บาท ที่ต่างประเทศเนี่ยโอ้เป็นแสนเป็นล้านเลยค่ะ ตัวนี้คือกระเป๋าคลัชกระบอก 10 นิ้ว กว้าง 10 สูง 4.8 ความหนาอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ สีที่ 1 คือสีน้ำตาลแดง รุ่นนี้พี่ๆค่ะใช้จระเข้เป็นตัวนะคะ ราคาชิ้นส่วน งานที่เป็นชิ้นส่วนจะราคาเบากว่า แต่ถ้าเป็นงานที่ใช้ทั้งตัวจะเป็นงานที่มีราคาสูงแบบมหาโหดมากๆ ขอย้ำนะคะ งานของน้องเอ๋ผลิตมาใหม่ล่าสุดสวย และจัดให้ในราคาพิเศษแบบหาที่ไหนไม่ได้เหมือนเดิม ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับกระเป๋าคลัชหนังจระเข้กันก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยราคาเขาขายกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะอ่ะพี่ๆค่ะในภาพนี้ก็จะเป็นเคแมนนะคะ มีตั้งแต่เนี่ยถ้าไซส์พอๆกับน้องเอ๋นะ ดูแล้วอันนี้น่าจะเล็กกว่าอยู่ที่ 9,600 บาท อันนี้ 13,960 บาทนะคะน้องเอ๋ก็แคปไว้หลายหลายรูปนะคะ เพื่อให้พี่ๆได้ดูราคา มี 8,000 กว่าบาทก็มี 9,000 กว่าบาทก็มีเนี่ยค่ะ 59,500 บาทก็มี ซึ่งอันนี้พี่ๆ 11,000 นะคะ990 บาท ลักษณะของกระเป๋าคลัชนะคะส่วนทรงองค์เอวก็จะคล้ายๆกันนะคะ เป็นกระเป๋าที่เอาไว้ถืออวดถือโชว์ประมาณนี้ของน้องเอ๋จะเป็นสายโซ่ร้อยหนัง และเดี๋ยวพี่ๆดูราคาจากน้องเอ๋นะ คือถูกที่สุดแล้วความสวยไม่แพ้ใคร แล้วผลิตจากจระเข้สายพันธุ์ที่มีราคาแพงเป็นอันดับ2ของโลก จัดให้กับพี่ๆพิเศษเพียง 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆขา 3,900 บาทพี่ๆดูก่อนแม่น้ำไนล์ลวดลายจะสวยและเป็นแถวเป็นแนวลายจะเป็นระเบียบ กระดูกเขาจะไม่ได้แหลมคมเข้มแบบสายพันธุ์สยามทำให้การเรียงกระดูกของเขาค่อนข้างเป็นระเบียบกว่าของเรา แต่ถ้าจะเน้นเป็นแบบกระดูกใหญ่สวยดุดันนั่นต้องเล่นสายพันธุ์สยาม แต่ถ้าจะเล่นกระดูกที่มีความเป็นระเบียบเรียงแถวสวยงามน้องเอกขอแนะนำเป็นสายพันธุ์แม่น้ำไนล์ค่ะเนี่ยพี่ๆจะได้จระเข้ทั้งตัว การใช้จระเข้ทั้งตัวจะเป็นงานที่มีราคาแพงมาก เห็นไหมคะ ขั้นต่ำที่น้องเอ๋ให้ดูเมื่อกี้ 8,000 กว่าบาทเนาะ 8,000 9,000 ก็ประมาณนี้ค่ะ feel ประมาณนี้เผื่อๆอาจจะเล็กกว่าของน้องเอ๋ด้วยนะคะพี่ๆอันนี้มันเป็นไซส์10 นิ้วเนาะถ้าเป็นไซส์8 นิ้วที่ร้านน้องเอ๋จะอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะอาจจะเป็นตัว2ซิปฝาครึ่งอีกทรงหนึ่งพี่ๆเห็นไหมแต่ตัวนี้มันเป็นจระเข้ที่ตัวใหญ่กว่า1ผืนเต็มๆลักษณะการใช้งานโทรศัพท์ใส่ได้มือถือใส่ได้ นะคะแล้วก็กระเป๋าตังยาวใส่ได้แต่น้องเอ๋ไม่แนะนำหรอกแต่ใส่ให้ดูเพราะว่าถ้าจะใส่เงินเนี่ยใส่ช่องซิปก็ได้ช่องล้วงหลังตรงนี้ก็ได้เราก็จะเหลือพื้นที่ในการใส่ของใช้ได้เพิ่มมากขึ้นกุญแจรถกุญแจบ้านและก็เครื่องสำอางใส่ได้สบายนะคะสีพวกนี้ก็ใช้ได้ตลอดนะคะพี่ๆค่ะอันนี้สีที่1นะคะสีน้ำตาลแดงสวยสวยค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีต่อไปให้พี่ๆดูเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพทักมาได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินก็แจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ 3,900 บาทมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและน้องเอ๋มีของแถมสวยๆนะคะให้ทุกออเดอร์ของแถมของน้องเอ๋ก็เป็นจระเข้แท้ค่ะเป็นขาจระเข้แท้ซึ่ง1ตัวมันมีแค่4ขาเท่านั้นนะคะพี่ๆน้องเอ๋ไม่ได้มีแถมตลอดแต่เราก็จะมีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่าฟอกค่าเคมีค่าแรงแต่ละชิ้นนะหายากแล้วก็แพงมากจนน้องเอ๋ไม่สามารถเปลี่ยนใจไปเอาอย่างอื่นมาทดแทนได้ตลอดจนถึงทุกวันนี้ไม่ได้มีความรู้สึกเบื่อหน่ายยังคงมีความรู้สึกว่า ยังคงสวยงดงามและล้ำค่าสำหรับเราเสมอแล้วราคาในตลาดโลกพี่ๆเห็นไหมคะราคาในเว็บไซต์ราคาในตลาดโลกก็ไม่ได้มีถูกด้วยเนี่ยจระเข้ทั้งตัว10 นิ้ว 3,900 บาทถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากพี่ๆค่ะหนูขายหลักพันบวกกำไรหลักร้อยเหมือนเดิมนะคะพี่ๆดู น้ำตาลช็อกโกแลตหัวเขาเนี่ยจะคล้ายๆสยามถ้าไม่บอกก็ไม่รู้แต่กระดูกเขาจะไม่เหมือนแถวแนวเขาก็จะไม่เหมือนแถวเขาตรงกว่านะคะลายเขาเรียงตัวกว่าแต่กระดูกสยามสายพันธุ์สยามบ้านเราอ่ะคมชัดใหญ่เข้มข้นแบบสเกลแบบดุดันนะคะก็คือแต่ละสายพันธุ์จะมี จุดเด่นที่ไม่เหมือนกันสวยกันคนละแบบนะคะอยากแนะนำให้พี่ๆมีไว้ครอบครองอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หายากอันนี้ต้องนำเข้านะคะมาจากแม่น้ำไนล์ถือว่าเป็นแม่น้ำที่มีขนาดยาวที่สุดในโลกค่ะพี่ๆขาถึงจะได้สายพันธุ์นี้มาเห็นไหมแล้วหนังสวยเป็นจระเข้ฟอกนิ่มพี่ๆขาหนังสวยมากสีย้อมสวยมากสีย้อมแบบสีสวยซึมลึกทะลุถึงเนื้อในค่ะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้ค่ะงานคุณภาพมากๆที่สุดถึงขีดสุดเลยล่ะนะคะแผลลึกแผลยาวไม่มีคัดพิเศษอย่างดีถือกระเป๋าน้องเอ๋ไปแล้วเดี๋ยวพี่ๆไปเทียบกับงานบนห้างไปเทียบได้เลยนะคะน้องเอ๋อยากให้พี่ๆได้ของดีของสวยในราคาที่คุ้มค่าใบเนี้ยต่อไปค่ะสีดำมีให้เลือก3สีน้ำตาลแดงน้ำตาลช็อกโกแลตแล้วก็สีดำค่ะ ใบเนี้ยสายสะพายจะเป็นสายโซ่ร้อยหนังนะคะ cross body ออกมาก็สวย เรียบหรูและดูดีสามารถใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย เห็นไหมคะใครกำลังหากระเป๋าสีดำอยู่ แล้วต้องการกระเป๋าที่สวยโดดเด่นใช้งานได้อย่างยาวนานเป็น 10 ปี 20 ปี แล้วก็หนังจระเข้ตอบโจทย์ค่ะ ความสวยความหรู ถ้าเกิดว่าพี่ๆจะถือออกงานน้องเอ๋แนะนำว่าไม่ต้องใส่สายสะพายนะคะ ใช้เป็นกระเป๋าถือแบบนี้ได้เลย เห็นไหมคะ ดาราเซเลบเดินแบบเดินพรมแดงเนาะเวลาถืออวดถือโชว์งานพรมแดงเนี่ยเขาจะไม่มีกระเป๋าที่ใส่สายสะพายเลยค่ะ เขาจะเน้นเป็นงานถือเอา แล้วงานที่ถือแบบนี้พี่ๆขาแล้วจระเข้มาเป็นตัวแบบนี้ถือว่าเป็นงานที่หาตัวจับได้ยาก ความสวย ความหรู ความโดดเด่น จัดเต็มให้ค่ะ จัดเต็มให้อย่างแน่นอนจระเข้เป็นตัว ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะพี่ๆค่ะแล้วน้องเอ๋ทำให้พี่ๆดูสิโอ้โห เฉพาะค่าจระเข้เนาะคือตัวหนึ่งอ่ะพี่ๆ2,000 บาทเอาไม่อยู่หรอกนะน้องเอ๋จะคำนวณให้คร่าวๆ 2,000 บาทเอาไม่อยู่ แล้วค่าแรงกับค่าฟอกอ่ะไม่ใช่ถูกๆนะคะ ตีต่ำๆ1,000 บาท เฉพาะค่าหนังกับค่าแรงกับค่าฟอกเนี่ยฟาดเข้าไป 3,000 บาทแล้วยังไม่รวมค่าอะไรนะ ค่าอะไหล่เอ่ยแล้วก็ค่าซับในเอ่ยอย่างเงี้ยพี่ๆขา 3,900 บาทขายหลักพันบวกกำไรหลักร้อย แต่งานสวยงานโดดเด่น พี่ๆดูสิงานเนี้ยบงานคุณภาพนะคะ เช็คราคาได้เลยค่ะตระกูลกระเป๋าคลัชเนี่ยถือว่าของเลยก็เป็นงานที่ราคาที่คุ้มค่าคุ้มค่ามากๆที่สุดแน่นอนนะคะ แล้วก็ใช้งานดีด้วยไซส์ 10 นิ้วเนี่ยถือว่าเป็นจระเข้ตัวใหญ่เลยค่ะ 1 ตัวเต็มๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วยนะคะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ